สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ RUN RUN นะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่ต้าห์อู๋
จ๊ะเอ๋ปุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เขาดีใจมากคือเข้าทางเขาไงเพราะว่าเขาก็แบบเป็นคนชอบอะไรแบบตลกตลกอยู่แล้ว
ต้าห์อู๋นี่ดีดนิ้วโป๊ะนี่หันไปเป็นไมเคิลเลย
นี่จะเล่นอะไรกันเล่นกันไปอีกแล้ว
เขามาเล่าให้ผมฟังบ่อยมากเรื่องการที่แบบว่าต้องตบพี่เต๋อ
ฝันร้าย อุ้ย มึงตบกูทำไมเนี่ยเจ็บโอ้ยเอาแล้วมึงอะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่กล้าตบจนแบบตบตบไปหลายเทคมาก
อุ้ย อุ้ยเอา เอาอะไรเหี้ยมึงตบทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ยนะไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเลย
จะเชิญชวนแฟนๆทุกคนมาดูภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่ต้าห์อู๋ได้นะครับผม สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ RUN RUN หวังว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ทุกคน happy ได้หนังเนี่ยจะฮาขนาดไหนเดี๋ยวต้องรอดูเลย